สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอกริน Unlock Story นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผู้ที่ไม่เจริญนะคะ ถ้าไม่อยากล้มเหลวในชีวิต อย่าเป็นคนแบบนี้ เพราะจะกลายเป็นผู้ไม่เจริญนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง ไม่รักสวยไม่รักงาม ปล่อยทุกอย่างให้ทรุดโทรม ทั้งกายใจวาจา ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเลอะเทอะไม่สนไม่แคร์สายตาใคร ฉันจะเป็นแบบนี้แหละ ใครจะทำไม สอง ไม่เสมอต้นไม่เสมอปลาย อยากทำตอนไหนก็ทำ อยากจะนอนตอนไหนก็นอน อยากกินตอนไหนก็กิน ไม่ดูแลอะไรรอบๆตัว ปล่อยปละละเลย กินอย่างหมูอยู่อย่างหมาละเกะละกะทั้งทิ้งขว่างขว่างรกรุงรัง มองข้ามมองไม่เห็นอะไรเลยที่ว่าสกปรกรกรุงรัง สาม ไม่มีระเบียบวินัยไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม อีเหลื่อยเฉื่อยแฉะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างไม่สนไม่แคร์ ก็จะถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้น ที่พูดมาทั้งเริ่มพูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้กระทบกระทั่งถึงผู้ใดนะคะ แค่ยกตัวอย่างให้เห็นถึงว่าผู้ที่จะไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสก้าวไปสู่ความเจริญในชีวิต ก็อย่าเป็นคนแบบนี้ ก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ข้อต่อไปไม่มีมารยาทหรือซามมารยาท อยากทำอะไรไม่แคร์ว่าจะน่าเกลียด อ่า จะน่าเกลียดไหม อยากใช้คำพูดแบบไหนก็พูด ไม่กลั่นกรอง ก่อนพูดไม่กลั่นกรองอะไร อยากจะพูดก็พูด อยากจะทำอะไรก็ทำ กริยามารยาทจะเป็นแบบไหนก็ไม่สนโลก คิดอยากจะแสดงออกยังไงก็แสดง ไม่แคร์ใครว่างั้นเนาะ ข้อต่อไป อ่า ข้อห้าเนาะ ไม่เคารพกฎกติกาใดๆ ชอบแหกกฎ แหกกฎได้มองว่าตัวเองเก่ง ตัวเองเท่ หก ขี้เกียจมักง่าย สุกเอาเผากิน อันนี้ก็คล้ายๆกับอันที่ผ่านมา แต่ว่า อ่ะ เสริมไปที่ผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่มีความรับผิดชอบต่อตัวเองและผู้อื่น เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบ กลัวเสียเปรียบ กลัวเสียแรง กลัวเสียผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง ค่ะ ข้อต่อไป อิจฉาริษยาอาฆาต มาดร้ายต่อผู้อื่น เห็นใครได้ดี ตาถลน ตาร้อน ตาถลนนะคะ ไม่รู้จักแอคทีฟตัวเอง แต่คอยจ้องแต่ทำลายผู้อื่น ข้อต่อไป หมกมุ่นกับตัวเอง จับจด ไม่กระตือรือร้นอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด ไม่มีการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ใดๆ ปล่อยไปตามเวรตามกรรม ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง เหมือนที่พูดไปข้อที่แล้วเนาะ เป้าหมาย กะการใดๆไม่เป็นไม่รู้ เก่งเวลาไม่รู้ การกระทำงานก็ไม่เคยมองเวลา ก็แบบแบบที่ว่านั่นแหละ ถึงไหนก็ถึงกันนั่นแหละแล้วแต่กูจะเป็นแบบนี้แหละใครจะทำไม อืม นี่นะคะผู้ไม่เจริญก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะ ข้อต่อไปก็ประมาทเลินเล่อไม่มีความรอบคอบสเปะสปะรายละเอียดใดๆไม่มี จับ ปิดตาตีหม้อซุมๆไป อืม ข้อต่อไปมีความคิดตรงกันข้ามกับความเป็นจริง มาตรฐานคดงอแปลกแยก แหวกแนว ข้อต่อไปดื้อรั้นไม่ฟังใครขวางโลกขวางความเจริญขวางความเจริญเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ฟังผู้ใดเลย ข้อต่อไปก็โง่แต่อวดฉลาดเถียงฉาดฉาดชอดชอดเอาจะเอาชนะลูกเดียวข้างๆคู่คู่ก็เถียงไปไม่มีรายละเอียดไม่มีเหตุไม่มีผลที่เชื่อได้ไม่สังเกตสังกาก็ว่ากันไปปัดผิดให้พ้นตัวไปวันๆ ข้อต่อไปยกตนข่มท่านอวดดีอวดเก่งทั้งๆที่ตัวเองไม่มีดีอะไรเลย ไม่เคยทำอะไรดีให้สำเร็จเรียบร้อยเลยสักเรื่อง ข้อต่อไปชักใบให้เรือเสียมือไม่พายเอาเท้าราน้ำชอบนักละขวางลำคนอื่นน่ะ ข้อต่อไปไม่มีศีลธรรมสร้างบาปเป็นอาจิน อิจฉาเป็นที่ตั้งนั่งนินทาเป็นส่วนเสริมเพิ่มเติมแต่ความสกปรกรกรุงรังทั้งกายใจ บัวใต้ตมงมโคงแต่เรื่องโง่งี่เง่าแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ได้ ข้อต่อไปเห็นขาวเป็นดำเห็นดำเป็นขาวเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นความชั่วแล้วไปสนับสนุนวุ่นวายอยู่กับเรื่องไม่เป็นสับปะรด คดโกงเป็นสายเลือด เดือด ดานเป็นโลหิต ทำลายมิตรเป็นอาชีพฉลาดคิดฉลาดทำแต่เรื่องโง่โง่ไม่รู้จักกตัญญูรู้คุณคน เย่อหยิ่งจองห้อง ก็ต่อไปไม่รู้จักขอโทษไม่รู้จักขอบคุณเขาให้ก็ขอบคุณไม่เป็นทำผิดก็ขอโทษไม่เป็นยิงอยู่นู่นน่ะ ลอยอยู่บนอากาศนู่น กลัวเสียเปรียบก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะขอโทษไม่ได้กลัวจะหาว่าตัวเองกระจอกการขอโทษโอ้ยเนาะ เอาแต่ได้ทุกรูปแบบ ไม่ได้ด้วยกลไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา ใจบอดมืดดำ นำไปสู่ความมืดมนหายนะ จึงไม่มีวันที่จะนำพาชีวิตตนไปสู่ความเจริญได้ จึงเรียกได้ว่า ผู้ไม่มีความเจริญนั่นเอง อมิตรพุทธ ถ้าไม่อยากเป็นคนไม่มีความเจริญ ถ้าไม่อยากเป็นคนล้มเหลวทุกอย่าง ก็อย่าทำ อ่า นิสัยอย่างที่กล่าวมาแล้วนะเจ้าค่ะ เตือนค่ะ เตือนใจตัวเองด้วย แล้วก็เตือน เอ่อ ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะมีนิสัยแบบนี้ก็ได้ แต่ขออภัยด้วยนะ ไม่มีเจตนาจะดูหมิ่นดูแคลนใดๆ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากหมอกริน Unlock Story Story นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดี โชคดี ขอให้ท่านเป็นผู้เจริญ เจริญนะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ